ว่ามันทิงออกลูกใหม่พี่น้องเอามว่าเนี่ตอนแด้เนาะได้เอาคนเขามาบ้าน <c oughs> จะมาเป็ี่ยนสีอ๋อม,มันหายหายพี่น้องเมียมันเนาะเขาไก่กับอะไรยาปกติหันหูหูบายได้ขี่ได้เนาะแต่มันคอร์ดดุมากนี่ใช่กับมัน หายมันชูนมันเขาไก่กับอะไรมาตอกเอาไว้หนออกแล้วแม่นนกิงสิไปตลาดพี่นอนะ้องเนะอ้าานั่นนั่นมันสิเดียนใส่ระวงเนดะตื่นเต่าพี่นอ้อง สบายดีสว um, no ัสดีเด้อพี่น้องเมนี้แม่น้ำคิงสิไปตลาดแต่สาวพี่น้องสิไปห้าเบืองเบี่ยพักเนาะแม่น้ำคิงสิไปสี่เบียพักมาปูกพี่น้องนี้แม่น้ำคิงเฮตดนานเสร็จเรียบร้อยสิไปห้าเบืองเบี่ยพักกาดพักสลัดพี่น้องเนาะกับปูว่าจินี่เบียอียังเนี่ยเมนี้แม่น้ำคิงสิไปตลาดสาวหวานคัาเปงพี่น้องเพราะว่าปกติคือไปแต่ละที่หันตลาดสาวหานคําเปงอาจจะมีเบียพักเนาะ ทำอีดประสิกะเอาก็เลยว่าโอ้ยยาแหละมันต้องใส่เวลาเนาะถาห์นะเป็นคิงเห็นก่ะเบียพักมีแต่เบียอันใหญ่เห็นเขาคล้ายกับคือจังบอกค่อยแพงปันเลยเนาะเดี๋ยวสื่อมาบุ่งด้วยนั้นเป็นคิงเสนประมาณนี้แดดแขรงแครงพี่น้องเลยจากที่จะตัดปีหั่นปูกันบงั้นะเพราะว่ามันหอมปีนี้ก็ได้เจียนต้นไม้อยังออกเนี่ยสีแดงเบิ่งแถวว่ามันพอได้กินเนาะ พราย่าในกายามปูพักเดียวดิย่างเบืองนี่พระท่านัาคุดกำลังคนเก็บมาใส่เนาะเอาไก่มันกับไก่มันไปไปออกออกบักไม่โดบัง Melo, melo, melo. เอามันไปไว้ขอเพราะว่ามันแทดายานคนน้อยย่างเพิ่มมาน่ะบ่เห็นอ่ามันสนเนาะออไก่ผูกไก่คนนันบายบายวไปสิเอาไปไว้ขอมาต่อพี่น้องบางย่านี่ค่ะงูเอาไปให้ออนเนาะไล่ไปขอกันบ่ได้มันก็บ่ไปเนาะ อันนี้คือเบียร์ภาคที่แม่นุ่คิงกาใบเนาะพี่น้องมันจะมีในผักซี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 เนาะแล้วก็ผักหอมป้อมพี่น้องนี่อันนี้แม่นุ่คิงมาใบเต็มวันนี่เนาะมันนี่สิปลูกเนาะน่าสิเป็นต้นแดงเพราะว่ามันต้นแดงปลูกไรเนาะมีผักซีผักหอมป้อมนี่ละพี่น้องเนาะผักซีผักหอมป้อมกับสิปลูกใส่ในระหว่างนี้แล้วก็สิไปซื้อเป็นผักหอมบัวเนาะแล้วก็เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ากันบาแ์เมนน้ำคิงสิได้เบีอาพักกินยังมาแน่เนาะปาสิมีอีเรโบเนาะกันคือไปแต่ละวีกันมี่อีร้ายเนาะก็ะเดี้ยวไปชิบไปอเอียวตัวเป็นเบียมันสบายเพราะว่าพื้นที่กะฮะก,ก็บรรยากาศก็พอได้มาบุงบุงบงเนาะป่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ากันมาสิมี่โบจีไดบียยังและประมาณเท่าไรเนาะเบียพัก ปวดเปิดแขนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบัวเรกุดโดนเนาะบัวเรกูดจักเถื่อดินม oh, ันกระแข็งนะกระนอนจนบมดรับอาลุดก่อนคนน้อยก็ท่านดับเตือนสัตพี่น้องตะเวนความขืนตานนี้แม่นํามกิงกำมาหอดตลาดแล้วพี่น้องโอ้เบงเขาเดือดขึ้อืมกระตาใหม่เดี๋ยวสิไปหาเบิ่ง เบียภาข้าก่อนเนาะคนร้ายแท้ฮะก็ไ้คาอยู่วะโอ้นี่เดวีอาภาคนี่พี่เราเวียภาคนาะเองีไปห้าเบืองพักกาดอันนั่นก็

อาชงหนึ่งเบียรพักเบนเบียักกันดีบ่ะเบนบ่ะพักกี่ยังใเฮยตัวนี้โอ้ทำไมใหญ่ใหญ่โอ้เอาไปเลมันตายผล่เมฆโผล่กบมีนานปลูกปันไดไปปลูกพ่อได้เก็บได้กินนี่แหละใดใจก็อยากปลูกได้ได้เนี่ยมันหักนานหักแข้งแถวแถวูดสามจะได้ปวดเงาแกน มาดิจะาซาซียวี้อาาซีวิยาันี่แหละสิไปอัฐปูมมีกนนมาีกัมากเจ้าหน้าของมาไอ้คณะสีเมื่อเอาใไงนั่นในมหาพันได้เอววีอาภักฑนองพี่นอง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกป่ะเฮาสิได้เบี้ยอีหยังอีกเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งอยู่ในเพราะว่าปกติอยู่ในมันได้ๆเนาะ้บ่ไปกมกมาเแม่พิงเด่นแเขียวจ้ะ บรรยากาศตลาดกันแค่เก่าคนเนน่องเพราะว่าไม่นำกินกับมาไทยได้เลยบ่ ulously, os, ะคอยมีเอียงแตกต่างใายกับสิมีแต่วเก่าๆ เดส่วนลยเนาะปกติมันสะมียูโซนเบื้องนี้พี่น้องเนาะเดียวักเบมือนกอนเมือนบมี่บมีเบียักเนาะไม่ใหญ่มัดเท่าไหร่นี่ปลูกไรวกักกันไช่ไบเลนจมาใช้ไปปลูกเลยม เออเป็นผักบัวเนี่ยอ่เงมงแม่น้ำเพิงิสิไปปลูกกักนะะส,สะเอาสะสีมัดสะเนาะผู้แขางๆกผักบัวด้ยมัดหาบอ่ะสีมัดสะ Mà mình bịa à cười là không phải thảo để lại thì nhà Bỏ, cho đại bịa nhằm mà khai mình nhảy vâng. Bỏ, cứ ơ ơ, nhàng, quay vẩn, cọc chay, cọc chay à, à. Không khỏi gì mặt xạ phận Hãy subscribe cho เน не не мотри.. e ี่ยปอกบัวติดตามาเบี้ยใหญ่ๆงาใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าเพป็นว่ามีอยู่เดี๋ยวยางเบิ่งเบียร์ยังในวันนี้เพิ่นเดือกยังสมัดคายดีแต่เบิ่งส่งก่อนบัดหนึ่งส่งบ่อเออส่งคนน้อยเนาะอิดาก็บม่มีส่งใส่ฮะเบิ่งส่งคนมั้ง ไดเพิ่นใส่ดิทาคนบางๆคนนี้ก่อนเขาว่าท่านใดคนยังแน่นอยู่เลยเย

ขอเมนผู้ใดเสนอโอ้ี่ไงเบียร์พักสลัเบียร์พักสลับขึ้นอย่าะอ่อนๆนีเนาะ มึงเอาถ้วยนึ่งบนดีสองมึงเอาไซมีสองเดียวทงเท่าไรเบียพักสลัดสิบมั้กโลกมาตองอยางไปบ้านบ้านก็เพ่อเกิดบ้านเนี่ยันาดบ้านันาดเพชรชังบวบ

ถ้ากี้ยงห่ะเมื่เราเบียผักอันนี้ข่อยใหเบียอันนี้เด็ประกาศนั่นมั่เก่ามแต่เช้าประกาศทัพระดาเมื่อมาอก่าเบมือนั้นได้ด้เบียักกันได้ผักบัวผักอิตุแล้วก็ผักบัวผักสลัดผักกาด พ่อแดดและเกษตรพักนอมปนน้ำ ปลาเริา้างาสร้างบ่หอห้านบวมมหาทนหาเดียวอย่อพาาีน้องกีขอขอ่แ้จ้าาจ้านามาาพี่น้อปไา,าพีน่น้องเมนก้กระสิไเลเมื่อเล้กเนาะ กําตังมาซื้อเบียร์พ <c oughs> ักกี่ดิเบียพาร์กาดพักดสัวกนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิง่งขามันมาพอแล้วฮะจังคอยซื้อเพิ่มเนะาานาะว่นนั้นมันโไรายันซื้อไปได้แนละ้วที่ไปซือ้อนะพีซื้อน้ำอ,นะอากะเพ่เน่ใส่ไข่มูกน้ำเนอะ ไปเดี๋ยวไปพกันอยู่เทือนี่น้องเนี่ยแม่น,น้ำกิงเสีน้ำก่อนตอนัดผัามาเท้านพี่น้องแม,ม่น้ำกิ้งควบมาหอเทือนนะนี่พักปลูกครับเดี๋ยวพักอิตูน,นี่ใส่น้ามูนอนี้พขได้เก็บใส่แกงนะเนาะเดี๋ยวพักกาศปัดเจาออกนี่บักได้ได้านหนึงเดนี่พี่น้อง เบี้ยพักสะดวกเบี้ยพักสะดวกไม่อยากขาดคนใดเพอมัน,ม,นมันเบ,บเนี้ยแบบ,แบ,บว่าหน่อยขนาดนั้นก็ได้แล้วเอามาทั้งหนึ่งกะคือบัวใบฮักเวิร,ร์สที่ดดมาสีได้เนี่ยกับสีเป็นพักหอมปลอมแต่กับพักสี่เนี่ยพี่น้องเนาะเพราะว่าสิบปลูกได้เนี่ยพักกังสีเพราะว่ากินรูน้เนาะ ยังเป็นผักหอมป่นแหละพี่น้องไป้เสียร์คันต้นนี่ก็ปลูกบดมือได้นี่ก็ไดนะ้เนาะปลูกได้แต่เวลาคนหน่อยเนาะคนหน่อยคนหน่อยกับหได้ปลูกแมงพิงเตรียมนานอย่างร้อยนะเอยนาะเห็นไหมอยู่บ่ล่ะเห็นตัดผ่ามาตอนแดงพี่น้องแม่งพิงสิมาปลูกผักบัวเนาะในนานตัวน,นี้นานกับบุหลายสั่มพี่น้องเอ,อ้ยบุหรี่เป็นหอมป่นสั่มเดี๋ยวแม่งพิงสิไปคูดเบลือกนะับบเนาะเบลือกนี่คือเป็นผักบัวผักกระดิ่งซักนะ พื่มพักสลัดน้อยหนึงเน้ะกี่้อกตัวเดียวเลยตัวดียวหน่ยีู่ไวเพรได้กินพี่อกเพรได้เก็บป่กูไปันนขนาดว่าปน้อยเดียวพี่นูดเียบกไดส่แกคแขงอยามันมองอะปานนประวัติแท้างเบื่อนีมันมันห่มนะพี่เราะมันโมเดนะแมันหมถือแดนมวยอยางง่างในผักนะ เซิเซิมพักสลัดเส่น e ับบนนรกน้อยที่น้อเต้นเต้ยอยอเยอะสิเจียนออกน้น่อน้มตัวใบอันนี้มันครับปลาใบกินเพราะว่าปลูกไปแล้วมันกับเปลือยเพมันบบแขเนเป็นแม่อยู่วะลูกเห็น ขั้วกัะปุนาเป็นอะไรสื่อมาหน่อยคุณยาบรรณานี่อาจจะสืสออันนีดสือเอามาปลูกเบิ่งอยู่นิชิซื่อพี่น้องพ่อกลัวอาหารที่จริงมันต้องปลูกใส่กระทงเนาะแล้วก็มันมันโมเดรตนะไม่นำทิ้งก็ได้หมอยากปลูกใส่ภายในถ้ากวนี่ค่ะมันโมเดรตเมื่อไงอ่ะไมนได้ไปนำทิ้งตามเคยขุดได้เบื้องข้างๆเบื้องนาชิเป้ได้เบื้องนในแต่กระชิเป้คุดปลูกข้าวหอมปนเบื้องนั่นเนาะพี่น้อง อย่าก็ยังได้ได้อยู่อนะ่นเบื้องในหันแดดเนี่แต่มันกระหกขนนะใส่นะใวชเวลาอัดนใส่เวลาเจียนสีเสริมพักรนะัสหน้าน่อยๆน,ยนี่เสริมพักรกวนนะพักรัสเอาว่าย,อยูอารนะไม่นำทิ้งก,กับดูผัคซี่พราะว่กกโปะเนี่ยดเนอ็อี่น้องใบตัวไหนมันเหีเห่ยวๆค่ะไป่นำทิก,กััด เจงสีโดได้พี่น้องเพราะว่าไม่น้ำคิงบริเวตัดใบมันเดี๋ยวว่าเคยถูกเจงสีจะถุงซื้อว่ามันเด็กกินใวกันามันติดมันกับเป็นโซ่เป็นเลยเนาะ ก็ปิดเด้อเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> นานพักอันน้อยๆคงไม่น้ำคิง <laughs> ที่จริงมาสิปลูกเบื้องนี่น,ำน้ำแต่พี่น้องแต่ว่ามันผมแห้งเบื้องนี้ <c oughs> ปลูกยังกับบปุปผิดตะไนย์นะมันมันบ่ถือแดดจักดีเบื้องนี้เรียกว่าพอว่าดินอยู่นี่มันแก่แก่นกนะนะ แด็กก็เดียว่าพวอยากปลูกปานใดดอกเพราะว่ามันสิยาอม่า,มาแบบว่าเป็นเหมืออะไรเช่นนี้หอมจากที่เด้อเนาะผักกาดแม่น้ำคิงกับปลูกแต่อันนั้นาผู้พิ độ เอ้บ้านชีโบปูกกันนะตอนเช้าพี่จังหวัดมึงนี่เหี่ยวจำกับผื่นจักสิผื่นบ่ผื่นขันบ่ผื่นกับใบตดาดจักสิซื้อมานิบใหม่เ <laughs> หี่ยวเว้ยล่ะเย็บยู่กับดิน เป็นตะไรกินได้ยากอยู่บ่น้องพักนี่ก็ได้พังเบิ่งอันนี้คือพักห้อมปอมเบื้องนั้นเป็นพักซีเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละ๋ยวแม่สิแม่น้ำคิงสิไปเบื้องทางเคืออนเนาะเบื้องนะคะมันแดดแต่บ่ฮู้โคกพี่น้องบ่ทันดะกูอดบ่ทันดะอันนี้ทางหญ้าออกเนาะแล้วก็ดินงามไะซ้ำนี่แหละพี่น้อง กะจบ่ทันงามปปนะละหักกระเริ่มโจกคุดโอ้ย่นดุ่นอยากเดดยางเด่น้ำขาวคุดอยากเด็ติดยางน้ำเอื้อยอละอันน้อพี่น้องแม่นำคิงกะสิได้ปิดคลิปไปเพียงสนีดเดอร์เดี๋ยวพอกันคลิปนะ จะได้กระพาไปกำลังใจแม่น้ำคินนะอะถุกันถุกันถุงงามอยากได้โทรศัพท์แม่ละถุกอนถุงงามโอยโดยคุปนุนูตำลุกขึ้นเออลุกขึ้นลุกขึ้นท่้นเก่งเออลงเองลุกเองบาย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 ปะลุงก่อน